สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะก็มาพบกับวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ กับคุณครูปานะ วันนี้นะคะครูปาจะไปสอนในเรื่องของหน่วยที่สามนะคะ สัตว์รอบตัวเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ อันดับแรกเลยเหมือนเดิมค่ะ เตรียมสมุดนะคะขึ้นมานะ แล้วก็เขียนวันที่เหมือนเดิมนะคะ แบบสั้นนะคะ เพื่อที่เราจะทำควิกนะคะทำควิกก่อนเริ่มเรียนนะอ่าเด็กๆดูในจอนะ ครั้งที่แล้วนะคะที่เราทำของวันที่ ยี่สิบ นะคะกจุดคจุดหกสี่ใช่ไหมคะสามข้อแล้วเด็กๆขีดเส้นจบใช่ไหมทีนี้เด็กๆก็เปิดหน้าเดิมนะคะ ต่อจากข้อต่อจากวันที่ยี่สิบอะค่ะ เนี่ยนะคะ สังเกตดูนะ เด็กๆขีดเส้นใต้ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเอาตัวชี้ก่อน อ่าขีดเส้นใต้ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็เว้นหนึ่งบรรทัดใช่ไหม แล้วเด็กๆก็เขียนวันที่ยี่สิบสองนะคะกจุดคจุดแล้วก็หกสี่ครั้งที่สามนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็เขียนหนึ่ง สอง สาม สามข้อเหมือนเดิม แล้วขีดเส้นใต้นะคะ ถ้าใครไม่ทันนะคะ ใครยังเขียนไม่เสร็จก็สต็อปวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็เขียนเสร็จแล้วถึงจะเปิดเล่นต่อเนาะ อ่ะโอเค เขียนเหมือนเดิมสามข้อนะคะ เราจะไปกันควิกข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อแรกนะคะถามว่าส่วนประกอบใดของพืชที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกตั้งตรงนะคะ มีกิ่งก้านนะคะ อันแรกนะคะ ราก หรือว่าลำต้นนะคะ ส่วนประกอบใดของพืชที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกตั้งตรงมีกิ่งก้านนะคะ ให้เด็กๆเลือกระหว่างรากหรือลำต้นนะคะ ใส่ลงไปในข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เหมือนเดิม ถ้าไม่เสร็จสามารถสต็อปวิดีโอได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ ถามว่าข้อใดคือผลกระทบของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เกิดจากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ข้อใดคือผลกระทบของสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ระหว่าง หนึ่ง ไม่มีที่อยู่อาศัย หรือว่า สอง มีแหล่งอาหาร ข้อไหนคือผลกระทบนะคะ ระหว่างไม่มีที่อยู่อาศัยหรือว่ามีแหล่งอาหาร ให้เด็กๆเติมลงไปนะคะ ในข้อที่สองค่ะ ต่อไปค่ะ ไปข้อที่สามนะคะ ควิกข้อสุดท้ายของเราค่ะ ถามว่าข้อใดคือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ข้อใดคือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ ระหว่างทิ้งขยะลงแม่น้ำหรือว่าแผ่นดินไหวนะคะ ข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ ระหว่างทิ้งขยะลงแม่น้ำหรือว่าแผ่นดินไหวนะคะ ให้เลือกคำตอบไปใส่ในข้อที่สามค่ะ และเดี๋ยวเราเรียนเสร็จเดี๋ยวครูปาจะมาเฉลยควิกนะคะ อ่า เสร็จหรือยังเอ่ย อ่า โอเคนะคะ ครูปาไปต่อนะ วันนี้นะคะ ครูปาจะมาสอนในเรื่องของอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ อ่า สัตว์ต่างๆเรารู้แล้วนะคะ ที่เราเรียนไปมีอวัยวะที่สำคัญนะคะ อวัยวะภายนอกที่สำคัญอย่างเช่น หู ตา จมูก ปาก ขาและเท้า ผิวหนังนะคะ แต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูนะคะ ทำหน้าที่ในการรับฟังเสียงนะคะ ตาใช้ทำหน้าที่ในการมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ อ่า แล้วมีอะไรอีก จมูกนะคะ เอาไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่นนะคะ ส่วนปากก็เอาไว้กินอาหารนะคะ ขาและเท้านะคะ ทำหน้าที่อะไร ใช่แล้ว ยืนเดินนะคะ และรับน้ำหนักตัวนะคะ ส่วนผิวหนังก็ทำหน้าที่ในการปกคลุมร่างกายนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูอวัยวะของสัตว์นะคะ ที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ซึ่งจะมีเยอะมากนะคะ แต่ละประเภทของสัตว์เนี่ยเขาก็จะใช้อวัยวะในการเคลื่อนที่นะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่า อย่างแรกเลยนะคะ สัตว์ที่ใช้ปีกช่วยในการบินนะคะ สัตว์ที่ใช้ปีกช่วยในการบินนะคะ อ่า ภาพแรกคืออะไรเอ่ย อ่า ใช่แล้ว นกนั่นเองนะคะ จะใช้ปีกในการบินนะคะ ภาพที่สองค่ะ ผีเสื้อนะคะ ภาพที่สาม แมลงปอนะคะ ภาพที่สี่ ค้างคาวนะคะ นี่คือตัวอย่างแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่านอกจากที่ครูปาให้ตัวอย่างมาสี่รูป เด็กๆสามารถตอบได้อีกไหมว่ามีสัตว์อะไรอีกที่ใช้ปีกในการบินนะคะ นอกจากที่ครูปายกตัวอย่าง ใช่แล้วค่ะ เช่นผึ้งใช่ไหมคะ มีอะไรอีก แตนนะคะ พวกแตนจำพวกต่อนะคะ ต่อแตนผึ้งพวกนี้นะคะ จะใช้ปีกในการบินนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สัตว์ที่ใช้ขาในการเดินวิ่งและกระโดดมีอะไรบ้าง รูปแรกก็คือ สุนัขนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ กระต่ายนะคะ เสือ ภาพต่อไปค่ะ กบนะคะ ภาพต่อไป ปูนะคะ และภาพสุดท้ายคือหนูนั่นเองค่ะ และเด็กๆทราบไหมคะว่านอกจากที่ครูปายกตัวอย่าง มีสัตว์ชนิดใดอีกที่ใช้ขาในการเดินวิ่งและกระโดด แมวใช่ไหมคะ เก่งมาก มีอะไรอีก ติ๊กตอก ติ๊กตอก อะไรเอ่ย จระเข้ใช่ไหมคะ อ่า จระเข้เขาก็ใช้ขาในการเดิน แต่การเดินของจระเข้เขาจะเรียกว่าการคลาน เหมือนคล้ายๆการคลานนะคะ จระเข้ จิ้งจก กิ้งก่า อะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะใช้ขาในการเดินที่เรียกว่าการคลานนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ สัตว์ที่ใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยคลานนะคะ ในการเลื้อยหรือการคลานนะคะ ซึ่งสัตว์พวกนี้จะไม่มีขานะ เขาจะใช้ใช้กล้ามเนื้อแทนนะคะ อย่างเช่นรูปแรกรู้จักไหมเอ่ย ดูดเลือดด้วยนะคะ อ่า นั่นก็คือปลิงนั่นเองนะคะ ภาพที่สองค่ะ งูนะคะ ภาพที่สาม ปลาไหลนะคะ สี่ ไส้เดือน แล้วก็ห้า หอยทากค่ะ ต่อไปนะคะ สัตว์ที่ใช้ครีบ หางหรือหนวดในการว่ายน้ำนะคะ อย่างแรกก็คือปลาประเภทต่างๆนะคะ ปีปลาเนี่ยนะคะจะมีหลายประเภทเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างในภาพก็คือปลาทองนะคะ ก็คือสัตว์จำพวกปลาทุกประเภทเลย จะใช้ครีบและหางในการว่ายน้ำนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อ่า อันนี้ครูปาลืมแก้นะ อันนี้นะคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย ทราบไหมคะ อ่า บางคนบอกว่าปลาหมึกนะคะ ไม่ใช่นะคะ เขาเรียกว่าหมึกนะลูก ไม่ใช่ปลาหมึกนะคะ ครูปาจะบอกว่าทำไมไม่เรียกปลาหมึก เพราะว่า หมึกเนี่ยเป็นสัตว์ประเภทเดียวกับหอยนะคะ ไม่ใช่สัตว์ประเภทเดียวกับปลานะ หมึกเนี่ยนะคะ เขาจะเรียกกันว่าหมึก จะไม่เรียกว่าปลาหมึกนะคะ เพราะว่าหมึกจะไม่ใช่สัตว์จำพวกปลานะคะ เขาจะอยู่ไฟลัมนะคะ เดียวกับหอยนะคะ หรือเป็นประเภทเดียวกับหอยนั่นเองนะคะ อ่า เราจะเรียกว่าหมึกนะ ต่อไปค่ะ อันนี้เรียกว่าแมงกระพรุนนะคะ แมงกระพรุนนะคะ จะอยู่ในประเภทของการใช้หนวดนะคะ ในการว่ายน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะ ทบทวนเมื่อกี้มีสัตว์ที่ใช้อะไรบ้าง อ่า ใช้ปีกนะคะ ก็สัตว์จำพวกนกนะคะ แมลงต่างๆนะคะ แมลงปอผีเสื้อจำพวกผึ้งต่อแตนนะคะ ค้างคาวนะ แล้วก็สัตว์ที่ใช้ขาในการเคลื่อนที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินวิ่งกระโดดนะคะ ก็จะมีเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นเสือกระต่าย สุนัข แมวนะคะ หนูนะคะ ต่างๆมากมาย แล้วก็สัตว์นะคะที่ใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยหรือการคลานนะคะ ก็อย่างเช่นอะไรเอ่ย อ่า ปลิงนะคะ ปลาไหลใช่ไหม งู ไส้เดือนต่างๆนะคะ แล้วก็ประเภทสุดท้ายคือสัตว์ที่ใช้ครีบหางหรือหนวดในการว่ายน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นปลาหมึกแล้วก็แมงกระพรุนนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ครั้งที่แล้วนะที่เราทำกันหน้า หกสิบห้า เนาะ ที่ให้เด็กๆนะคะ ไปวาดภาพสัตว์นะคะ ที่นักเรียนชื่นชอบใช่ไหม แล้วก็ลากเข้าหาหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาต่อกันนะคะ ในหน้าหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า หกสิบหก นะคะ อ่า หนังสือวิทยาศาสตร์หน้า หกสิบหก นะคะ เป็นคำถามหลังทำกิจกรรมนะ เป็นคำถามหลังทำกิจกรรม อ่า มาดูข้อแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง สัตว์มีอวัยวะภายนอกอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมไป เด็กๆก็ติ๊กนะคะ ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ หน้าวงกลมนะคะ ที่ ที่เอ่อที่เขาให้มานะคะ ว่ามีอวัยวะอะไรบ้างนะคะ นักเรียนก็ติ๊กลงไปนะ ครูปาไม่บอกนะ จะให้ทำเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันในวันศุกร์เนาะ อ่า ทีนี้นะคะ ครูปาไปข้อที่สองนะ ข้อที่สองนะคะถามว่าอวัยวะภายนอกของสัตว์นะคะมีส่วนต่างๆที่มีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันนะคะให้เด็กๆติ๊กลงไปว่าเหมือนกันหรือแตกต่างกันนะคะ ต่อไปไปข้อที่สาม เขาบอกว่าอวัยวะภายนอกของสัตว์นะคะแต่ละชนิดทำหน้าที่อย่างไรที่ครูปาไปไวเพราะว่าครูปาให้เด็กๆทำเองนะไม่ได้ทำพร้อมกันนะให้ทำเองนะคะ อวัยวะภายนอกของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยทำหน้าที่อย่างไรอ่ะตัวอย่างเดี๋ยวเด็กๆจะงงนะคะอ่ะ สามจุดหนึ่ง นะคะตาทำหน้าที่อะไรระหว่างมองเห็นสิ่งต่างๆหรือว่าดมกลิ่นนะคะเช่นตอบเด็กๆตอบว่าตาทำหน้าที่มองเห็นสิ่งต่างๆนะคะเด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปที่มองเห็นสิ่งต่างๆแบบนี้ค่ะ นะคะต่อไปก็คือหนึ่งข้อเนี่ยจะดู ในส่วนของบรรทัดเดียวกันแบบนี้ ข้อสองก็ดูในส่วนของบรรทัดเดียวกันแบบนี้นะคะ อ่าข้อสามก็ดูในส่วนของบรรทัดเดียวกัน นะคะ ข้ออื่นก็เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อสี่ นะคะ ข้อสี่ ข้อห้า นะคะและก็ข้อหกนะคะ ก็คือ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดหก นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆทำเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆมาสรุปนะคะข้อที่สี่นะถามว่าสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรนะคะเลือกคำที่กำหนดเขียนในช่องว่าง ให้ถูกต้องนะคะเลือกคำที่กำหนดเขียนในช่องว่าง ให้ถูกต้องนะคะ มีคำให้ระหว่างคำว่าหน้าที่แล้วก็อวัยวะภายนอกนะคะให้เติมลงไปเช่นสัตว์ชนิดต่างๆมีจุดๆๆแต่ละอวัยวะที่มีลักษณะและ จุดๆๆแตกต่างกันนะคะเลือกมาเติมเนาะ ให้ทำเองนะคะ โอเคทีนี้นะคะเราจะไปเฉลยควิซกันนะคะก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้นะ อ่ะไปเฉลยควิซนะคะเหมือนเดิมที่เคยบอกไว้นะคะว่าใครถูกนะคะให้ใส่เครื่องหมายถูก เต็มหนึ่งบรรทัดแค่นี้พอสวยๆแล้วก็แต่ละบรรทัดให้มันตรงกันนะคะ อ่าให้มันตรงกันไม่เอาเครื่องหมายถูกใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ไม่เอานะคะบอกไปแล้วเอาแค่หนึ่งบรรทัดพอขนาดเครื่องหมายถูกคือหนึ่งบรรทัดนะคะ อ่า ไปเฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนประกอบใดของพืชที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกตั้งตรงมีกิ่งก้านนะคะ ระหว่างรากหรือลำต้นนะคะคำตอบก็คือ ลำต้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สองนะคะ ข้อใดคือผลกระทบของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เกิดจากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ระหว่างไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่ามีแหล่งอาหารนะคะคำตอบก็คือ ไม่มีที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ นอกจากไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วยังจะมีผลกระทบอะไรอีก ใช่แล้วไม่มีแหล่งอาหาร ไม่มีแหล่งสืบพันธุ์นะคะ ก็จะทำให้ สัตว์นะคะ หรือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ย ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ อ่า ก็จะตายแล้วก็สูญพันธุ์ในที่สุดนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ถามว่าข้อใดคือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ระหว่างทิ้งขยะลงแม่น้ำหรือว่าแผ่นดินไหวนะคะคำตอบก็คือแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ เกิดจากธรรมชาตินะคะ ส่วนทิ้งขยะลงแม่น้ำก็คือเกิดจากการกระทำของมนุษย์นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ อ่า โอเค วันนี้นะคะเราก็จบนะคะในการเรียนของวันนี้นะคะ ในเรื่องของอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่เนาะ อ่า มีทั้งปีก ขา คีบใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อนะคะ อ่า โอเค เนาะ แล้วก็อย่าลืมทำงานนะคะที่สั่งไว้นะในหน้า หกสิบหก นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ทั้งสี่ข้อเลยนะ หน้า หกสิบหก ทั้งหน้าเลยนะคะ ทั้งสี่ข้อเลย โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ครูปาก็ขอจบนะคะ การ เรียนของวันนี้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคาบหน้า สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย